โอเคทีนี่อ빠ยิเต๋อพ่อ,นอนเนาะอ빠ยิเต๋อ mix เฉินงตัวไปบางไหม mix เฉินสวยตอนกับสิบตอนกับสิบโอเคเมงลาวาสวใหม่สูงใหม่สูงโอเควิช a ่นพีศาสวยขาขาแอสเซียนเมงลาวาเชียนสวงใหม่สูงขาใหม่สูงขาใหม่สูงค่า mình này gù càng nai càng nai càng nai ni là càng quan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  nhà này gù hồ cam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  nhà gù càng cam càng cam càng cam กังคำเค้บเมิงลามันน่าเคมาเชิญสวยไม่ซุงกังไหนค่ะไม่ซุงกังไหนค่ะไม่ซุงกังไหนค่ะเมิงลานี่แหละเคมาเชิญสวยไม่ซุงกังวันค่ะไม่ซุงกังวันค่ะไม่ซุงกังวันค่ะเมิงลานนี่นี่เคมาเชิญสวยไม่ซุงหูคำค่ะ ไม่สุงโคําค่ะเมลาอารนย่ใช้มาเชื่องสวยไม่สุงกันคำค่ะไม่สุงกันคำค่ะโอเคดีค่ะกต่แน่นลีดีตัวจำไอ้พวเนาะไอ้คะแนนลีดิกาปาดีเลสโรเติงยาติงยากู0ูนยูนูนตตสวย หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน,นสวยสองสองสองตองส,สามสาม,สามลีสวยสี่สี่สงาสวย หา้หาหา้าห้าชาวสวยหกหกหกคืน่สวยเจ็ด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 เชื่อสวยแปดแปดแปด 8ป 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. ด9ก้สวยเก้าเก้าเก้าเก้ิิดีค่ะาต้องแยงนี่จะ้ที่ดูดีจช่ชไหมบอนศูนย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจสุบา